มาถอนรากฟันนะคะ ฟันที่มันหัก ถอนรากฟัน อันนี้ก่อนถอนนะคะ เดี๋ยวดูว่าถอนแล้วจะเจ็บมากแค่ไหน เป็นคนที่กลัวการถอนฟันตั้งแต่เด็กๆ เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้ก่อนถอนค่ะ ถอนมาแล้วนะคะ ต้องอัดค่าก๊อตอย่างนี้เลยไว้1 ชั่วโมงยาชา ยังชาอยู่
คราวนี้ก็ยิ้มสวย
ทุกคนรักษารากฟันไว้ดีๆนะคะ ฟันยังอยู่คลิกภาพที่ดีนะคะ